แซ่บแซ่บเลยแซ่บแซ่บ
บ่บ่มี ใช่ไหม มันบ่ทออยู่นี่แหละอันนี้ก็ก้าสวนผักก็สวน
อยู่เวียงอยู่เวียงบ่มีขาย
เออ
สบายดีตอนเช้าๆที่หลวงน้ำทาทุกคนอันนี้จะเป็น มุมสูงเนาะจากโรงแรม ที่พวกเราพักอยู่ที่เมืองหลวงน้ำทาเทศบาลแขวงหลวงน้ำทา ก็ งามแบบนี้ตอนเช้านี่จะมีหมอก เมื่อนี้อากาศจะอยู่ที่สิบสององศาเนาะที่หลวงน้ำทาแห่งนี้ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอหนึ่งที่ พวกเราได้เดินทางจากรถไฟลาวจีน จากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะมาที่บ่อเต็นเมื่อวานท่านเดี๋ยวพวกเราจะลงไป ซอกหากินข้าวซอยนะทุกคนเนื่องจากว่าหลวงน้ำทาแห่งนี้ ข้าวซอยจะเป็นอาหารประจำ แขวงว่าซั่นนะเนาะจากผู้ใดมาทางหลวงน้ำทาก็ต้องได้ไปชิมข้าวซอย ข้าวซอยหลวงน้ำทาจะเป็นข้าวซอยที่แซ่บๆนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวซอยนำกันนะตอนนี้พวกเราก็ลงมาจากโรงแรมนะมาจะพากันย่างไปเลาะหา ห้านข้าวซอยเห็นว่าอยู่ด้านหน้านี่จะมีห้านข้าวซอยห้านดั้งเดิมมาสั่นอยู่ที่เมืองหลวงน้ำทาแห่งนี้ จะเป็นห้านที่แซ่บแซ่บสั่นเมื่อวานไป ย่างตลาดกลางคืนหรือว่าตลาดมืดแล้วแม่ค้าอยู่ที่ตลาดเพิ่นแนะนำมานะเดี๋ยวพวกเราจะพากันย่างลองไปเบิ่งนะว่าจะมีหยังย่างซื้อไปนี่อีกหน่อยนึงก็จะเห็นห้านข้าวซอยที่ว่าแซ่บที่ว่าเป็นห้านดั้งเดิมว่าห้านนี้ก็แซ่บคือกันว่าซั่นเพิ่นว่า พอตอนนี้พวกเราสี่คนนะก็จะ เกียมกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะเกียมเดินทางไปที่สถานีรถไฟลาวจีนที่บอเต็นนะ นี่ก็เป็นห้างข้าวซอยบ่มีซื้อนะเพิ่นบ่มีซื้อห้างซื้อหยังแต่ว่าเป็นห้างที่แซ่บฉันแต่ว่าเฮาสิลองย่างไปเบิ่งอยู่พุ่น เมื่อประมาณปีที่แล้วบ่ทุกคน ปาราดินก็ได้เดินทางมาที่ อ่าแขวงหลวงน้ำทานี่ อ่าเทื่อนึงเนาะแต่ว่าความจริงในปาราดินนั้นปาราดิน แต่ความจริงนั้นปาราดินได้เดินทางมาที่เมืองแห่งนี้หลายเทื่อแล้วใช่ป่ะเมื่อปีที่แล้วนะปาราดินก็ได้เดินทางมาแล้วมาถ่ายวิดีโอ อ่าอยู่ที่เมืองแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นหลายๆบอนเนาะปาราดินก็ได้ไป อ่าปีที่แล้วท่านปาราดินเดินทางมาท่านจะเป็น อ่าช่วงฤดูฝน ก็ <laughs> มาช่วงฤดูฝนก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้พวกเรามาช่วงฤดูหนาว Luang Namtha นี่ถือว่าเป็นแขวงหนึ่งหรือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่หนาวอันดับต้นๆของประเทศลาวเนาะเช่นเดียวกับทางซำเหนือหรือว่าทางเชียงขวางนะ Luang Namtha นี่ก็จะหนาวเช่นเดียวกัน อยู่ที่หลวงน้ำทาแห่งนี้ อ่า ส่วนหลายท่านคนจะมักไปกันจะไปเมืองสิงห์นะ เมืองสิงห์ก็จะห่างจากตัวเมืองหลวงน้ำทาเทศบาลแขวงหลวงน้ำทาแห่งนี้ไปประมาณห้าสิบหลัก ประมาณห้าสิบหลักห่างจากนี้ไป ก็ไปตามเส้นทางนี้ทางด้านหน้าของปาราดินนี้ไปเรื่อยๆเนาะจะไปฮอดเมืองสิงห์เมืองสิงห์ท่านจะเป็นเมืองที่มี ชนเผ่าหลายแล้วก็มีหลากหลายวัฒนธรรมนะเนาะทุกคนเมื่อก่อนท่านฝรั่งมักไปมักไปนะแต่ว่าตอนนี้ปาราดินบ่แน่ใจว่าเป็นจังไดแล้ว ว่าอยากจะไปอยู่เนาะถ้าถ้าให้โควิดท่านซาลงแล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันไปทางเมืองสิงห์เช่นเดียวกัน ก็ อันนี้เราย่างเลาะหา ห้าน ข้าวซอยมา ตอนนี้เขาน่าจะมาฮอดแล้วอันนี้น่าจะเป็นห้านข้าวซอยที่ เขาตามหากัน อยู่ใกล้ๆแถวนี้ อยู่ด้านหน้าของรัฐวิสาหกิจโทรคมลาวนะ ห้านข้าวซอย อันนี้จะเป็น บอนที่เพิ่นต้มน้ำข้าวซอย ตอนเช้าๆอากาศความหนาวอยู่ที่สิบสององศานะ ก็บรรยากาศดีดีตอนนี้เส้นข้าวซอยเส้นใหญ่เพิ่นยังบ่ทันมาส่งว่าท่านต้องถ่ายอีกน้อยนึงนะเดี๋ยวเราสินั่งถ่ายอยู่แถวๆนี้ อันนี้จะเป็นแม่วันกับลูกสาวเพิ่นที่เดินทางมานำพวกเขาเนาะ
บ่เต็นนั่นแหละ
<laughs> ก็ติด รถไฟไปกลับบ่ได้ อันนี้ก็คำ <laughs> ไปลิ้นใส่
<laughs> มาตามโควิดเนาะ
มาตามเขา <laughs> เออ
เหตุโควิดเป็นเหตุมาแบบนี้
เออเออ เดี๋ยวพวกเราก็จะถ่ากินข้าวซอยแล้วก็เดี๋ยวให้รถมารับไปที่สถานีบ่อเต็นเนาะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าๆเนาะเส้นอ่าข้าวซอยยังบ่ทันมาเดี๋ยวเจ้าของร้านเพิ่นกำลังออกไปเอาเส้นอันนี้จะเป็นน้ำซาที่เพิ่นเสิร์ฟให้เรานะ นางรถในเพิ่นเสิร์ฟน้ำซาให้เรา <laughs> นางถ่านางถ่าน้อยนึงนะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวซอยแล้วทุกคน ซอยสดๆ อ๋อเป็นเวลาเจ็ดโมงพอดีตอนนี้ ข้าวซอยครับ ข้าวซอยหลวงน้ำทานะทุกคนมาหลวงน้ำทาต้องมากินข้าวซอยข้าวซอยอยู่ที่หลวงน้ำทานี่จะมีอยู่สองประเภทนะทุกคนจะมีข้าวซอยน้ำแล้วก็ข้าวซอยแห้งอันนี้จะเป็นข้าวซอยน้ำก็คือเอาน้ำใส่ข้าวซอยแห้งเป็นจังไดเมื่อวานกินเป็นไงข้าวซอยแห้ง มันจะบ่มีน้ำสิว่าเอามี
แม่นแม่นมันบ่มีน้ำ
มีแต่เส้นกับ อ๋อมีแต่เส้นกับอันนั้นนะคลุกๆใส่กันนะอ๋อ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่พวกเรากินข้าวซอยน้ำนี้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราว่าจะสั่งเป็นข้าวซอยแห้งอ่ากลับไปนครหลวงเวียงจันทน์นำอ่ะทุกคนเอาไปฝากกันเจ้าอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ <laughs> ข้าวซอยแห้งก็จะบ่มีน้ำนะจะมีแต่เส้นกับอันนี้นะก็กินคลุกๆใส่กัน อ่าข้าวซอยแห้งอันปลาดารินก็ยังบ่เคยได้กินจ้าเทื่อนะ อันนี้จะเป็นผักกับของเขานะ
อืม งาม
<laughs> ผักกับแล้ว ก็อันนี้จะเป็นข้าวซอยของเราเดี๋ยวจะลองซีมเบิ่งรสชาติจะเป็นอะไร
เด้เอา
เด็กก็จะหมักทางนี้นะไทยอันนี้นะเขาจะหมักไทยพักน้ำนี่
อืม
มันทางน้ำอันนี้อัน
พัก
แซ่บเลยบ่ต้องปรุง
ยอดมักตัว
เออแซ่บ
โดยปกติปลาดิน
มักตัวมักตัว
แม่นะย่ามักถั่วแซ่บ
กินเฟอกินข้าวเปียกกินอย่างก็บ่ปรุงแล้วถ้า
ปื้อ
ว่าว่าอยาก
ห้านแซ่บนี่จะแซ่บเลยนะบ่ปรุงอันนี้ก็
ว่าอยากเอาเมื่อก็ได้นี่ความผู้บอลซื้อ
ปลาดินจะบ่ปรุงเลยนะก็จะ
ส่วนหลายอยู่แถวน้องไม้
แบบนี้เลยกินได้เลยนะ
อืมบ่เคยหา
แล้วก็ผักกับเพิ่นก็บ่สดๆ
อันพักเนี่ยนี่โลนึงแพงบ่เนี่ยเอ้ย
อันใด
พักเนี่ยนี่
อันนี้เขาเจ้าขายเป็นกล่อง
ใส่เป็นกล่องนะ
มักทั่วอันนั้นเด้มักทั่วแต่ว่า
กล่องหนึ่งห้าพัน
พ่อ
อ๋อ
ประมาณความยาว
เนาะพ่อก็ซื้อมาจาดหนึ่งถุง
อืมมักถั่ว
ทั่วปื้อมักทั่วทั่วเรื่อง
อัน เฮาบ้านเฮาเอิ้นว่ามักถั่วปื้อสิวะ
มักทั่วเออมักทั่วปื้อ
เออ
อุ้ยแซ่บแซ่บ
แต่ว่าแต่แต่ละทีมต่างเราท่ามันสีออก
เออ แม่นอัน มาแต่ละบอนคืออยู่บ้านเฮาจะบ่เคยได้กินดิบนะโดยส่วนใหญ่จะเอามาคั่วใส่ไข่ใส่หยังนะ
บัก แม่นเลยเนาะ
แต่ว่า มาพี่แล้วเพิ่นกินดิบกินข้าว
อัน
ในเวียงก็มีเหรอ
อันนี้แซ่บแซ่บเลยแซ่บ
บ่บ่มี
เออแซ่บนะ
แซ่บ
นึกบ่ทออยู่นี่แหละอันนี้ก็กล้าสวนผักก็สวน
อยู่เวียงอยู่เวียงบ่มีขายอยู่เวียงบ่มี
เออ
ส่วนส่วนหลายทางเหนือมี
อ่า อ๋อ
ทางเหนือมีหลาย
บ่ได้เฮากี้บ่ได้หาเราซื้อได้ไป
อืม
แทนที่ซื้อหาเราซื้อมาให้เนาะ
อืม
อยู่อั่นแถว
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
ได้ผักงามเนาะเอ้ยเพิ่นลวกมาให้นี่
อ๋อมีแบบลวกน้ำ
โอ้ยใจดีเนาะ
อืม
อืม
โอ้ย
อืม
แบบลวกน้ำเลย
อันขายผักอันนี้อยู่ไก่บ่เอ้ยอยู่ไก่บ่ไก่
ตลาดไก่บ่
อ๋อลวกมาให้ยังครับ โอ้มีทั้งแบบลวกมาให้แล้วก็แบบสดนะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ใจเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผักก็เป็น
ส่วนหลายผักกันเขาจะมักบางคนมักใส่ผักน้ำเด้
ได้แล้วลองกิน
อืม
ไปกินข้าวซอยเด้อมันจะแซ่บบอกไผนั่นพวกข้าอยู่บ่เต็มนั่น
อ่า ได้มาได้กินข้าวซอยได้มาได้กินข้าวซอย
เพิ่นข้าวซอย ลูกสาววะ แล้วขี่รถมาแล้วขี่รถมาแล้วแพงรถก็บ่ไหวนะมัน
<laughs> ทุกคนตอนนี้พวกเราก็กินข้าวซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะอีแม่เพิ่นเลี้ยงหมดเลยบ่ว่าจะเป็นข้าวซอยที่เรากินแล้ว
บังเอิญได้มา
รวมทั้งอันนี้นำเนี่ยชายอันนี้ให้ประดับดินนำเนี่ย เออขอบใจหลายขอบใจหลายเลยโชคดีมาเจอพอดี
เข้าใจเด้อเอ้ย ไปก่อน
<laughs> นี่อันนี้ก็โลละแสนอ่ะทุกคน
อันข้าวซอยแท้นี่
โลละแสนพี่แม่เพิ่นกระจายให้ จ่ายให้ละล่านี่เออขอบใจหลายเข้าใจ ข้าวซอยบักแซ่บเข้าใจเด้อข้าวซอยบักแซ่บ ผู้ใดมาก็อย่าลืมนะทุกคนห้านนี้ เป็นเขาจะว่าเป็นห้านที่ดั้งเดิมเป็นห้านเก่าแก่นะจะอยู่ตึกตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่เก่าแก่นะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วทริปนี้ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางมาแล้วอ่ามาพบเจอกับ จะว่าอุปสรรคกับว่าแม่นเนาะเป็นสีสันของการเดินทางนะที่พวกเขาเดินทางมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะมากันหลายคนแหละก็มาใช้ที่ขบวนรถไฟล้านช้างนั่นแหละของเมื่อวานท่านเนาะ อ่าหลายๆคนก็คิดว่า อ่าเมืองบ่อเต็นท่านเพิ่นเปิดเนาะอ่าก็คิดว่าจะมาลงรถไฟก็จะเข้าไปที่บ่อเต็นเพื่อจะไปนอนอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่เฮือนพักไปเที่ยวอยู่ที่บ่อเต็นท่านจะคืนนึงแล้วก็มื้อนี้ก็จะเดินทางกลับไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ด้วยขบวนรถไฟลาวจีนเนาะแต่ว่ามาแล้ว อ่าสอบถามเขาเจ้าว่าโอ้บ่เต็นเพิ่นปิดบ่ให้คนอ่าในออกบ่ให้คนนอกเข้าไปนะเนาะ หลังจากรู้ว่าบ่เต็นเพิ่นปิดบ่มีบ่อนนอนแล้วเพราะว่าแถวแถวสถานีจะบ่มีบ้านคนบ่มีอ่าโรงแรมบ่มีเฮือนพักใด พวกเราก็เลยฟ้าวกันพากันไปซื้อปี้เพื่อจะกลับนะ แต่ ไปซื้อปี้บ่ทันเวลาเนาะรถไฟจะออกแล้วก็เลยพากันเหมารถมาที่เมืองหลวงน้ำทาแห่งนี้เนาะทุกคนแล้วก็มานอนที่เมืองหลวงน้ำทาแห่งนี้ เดี๋ยวว่ามื้อวานท่านก็ได้ซื้อปี้เกียมไว้แล้วเนาะซื้อปี้จองปี้กลับมื้อนี้ไว้แล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวพวกเขาก็จะเดินทางกลับไปที่ อ่าสถานีบอเตนเนาะเพื่อที่จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์ภายในมื้อนี้ ก็เลยได้มาเจออีแม่นะชื่อว่าแม่วันที่เพิ่นย่างไว้นี่ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะกลับไปที่สถานีรถไฟบอเต็นแล้วเนาะเพื่อจะกลับนครหลวงเวียงจันทน์แล้วกัน อีแม่เพิ่นก็ใจดีใจดีดังที่ได้เว้าไปเนาะ เลี้ยงข้าวแล้วยังซื้ออันนี้ให้ไปกินที่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อีก ก็สำหรับวิดีโอนี้ปาดาดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวทุกคนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่เมืองหลวงน้ำทาเนาะที่พวกเราพากันไปกินข้าวซอย อ่าแซ่บแซ่บแซ่บข้าวซอยแหละเนาะก็เดี๋ยวพวกเราจะเตรียมตัวกลับไปที่สถานีบอเต็นเพื่อจะเดินทางกลับไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ด้วยรถไฟขบวนล้านช้างลาวจีนอ่าตอนเช้านี้เนาะเวลา สิบสองโมงศูนย์ศูนย์เนาะจะจะออกจากสถานี ก็ได้ข้าวซอย <laughs> ไปฝากข้าเจ้าอยู่เวียงจันทน์เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปพบกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้พวกเราลาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะให้พบกันวิดีโอต่อไปสบายดี